ก็คลิปในวันนี้นะครับก็อยู่กันในช่อง Crypto Hard นะซึ่งวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมแอดมินเจมส์นะครับ ก็เนื้อหาคลิปในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับการสอนเทรดกันอีกเช่นเคยนะวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการคัดโซนนะผู้ชม วิธีการเลือกนะครับว่าโซน demand supply ที่เราจะเล่นเนี่ยมันสามารถรับอยู่ไหมหรือว่าต้านอยู่ไหมเนี่ยมันต้องดูจากอะไรบ้างนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มเงื่อนไขในการเข้าเทรดของเราเนาะทำให้เราเนี่ยสามารถลดในเรื่องของการโดน เอส แอล ได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้การันตีนะว่าโซนที่เราจะเล่นเนี่ยมันจะรับอยู่หรือว่าต้านอยู่ได้จริงไหมแต่ว่ามันก็แค่เพิ่มเงื่อนไขเข้าไปให้เราเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับอย่างน้อยก็คัดโซนที่แบบ ไม่ค่อยดีทิ้งได้นะครับเทคนิคนี้เนาะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามา ดูในส่วนของตัวทองคำก่อน ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการวิ่งลงมานะครับใน trend down เนาะซึ่ง ค่อนข้างแรงนะครับลงมาประมาณหมื่นจุดละ นะครับยังไม่มีสัญญาณของการ pull back กลับเลยนะครับก็มีแต่สัญญาณในการปรับตัวย่อลงต่อเนาะ ซึ่งแอดเนี่ยก็โดนไปหลายชุดเหมือนกันนะคุณผู้ชมกับการปรับตัวย่อลงมานะครับซึ่งชุดแรกเนี่ยโดนตั้งแต่โซนนี้ละ นะครับมีการกวาดแอดมองว่ามันจะขึ้นต่อนะเนื่องจากมันกวาด liquidity นะครับแต่ว่า มันขึ้นแหละนะครับมันย่อลงมาแอดรับเสร็จปุ๊บเนี่ยมันดีดตัวนิดเดียวนะครับแล้วมันก็ทิ้งตัวลงต่อ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ค่อนข้างหนักนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวแอดมาสอนคัดโซนกันคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยนะครับเราก็เข้ามา Trading View ใช่ไหมครับวิธีการวิเคราะห์กราฟของเราเนี่ยให้เราไปเพิ่มตัวของ indicator มาตัวหนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมก็คือของตัว Divergence อาร์ เอส ไอ นะครับ ชึบ ตัวนี้นะคุณผู้ชม Indicator อาร์ เอส ไอ Divergence นะครับเราสามารถพิมพ์ชื่อแล้วก็เพิ่มมาได้เลย พอเราเพิ่มมาเสร็จนะครับมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เนาะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น indicator ที่เราจำเป็นจะต้องใช้ในการเทรดนะครับ จากนั้นเนี่ยเราไปใน time frame หนึ่งชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงก็ได้นะครับถ้าอยากจะลดในเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยเราสามารถไปในส่วนของสี่ชั่วโมงก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวแอดจะเลือกเล่นใน time frame หนึ่งชั่วโมงให้คุณผู้ชมเนี่ยดูก่อนว่าการคัดโซนเนี่ยเป็นแบบไหนเนาะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับคุณผู้ชมตีในส่วนของ demand supply เป็นไหม ซึ่งถ้าใครที่ยังตี demand supply ไม่เป็นนะครับแอดจะสอนให้เนาะการตี demand supply นะครับให้ตีแท่งแดงสุดท้ายก่อนจะขึ้นเขียวนะครับเขาจะเรียกว่าเป็นการตี order block ก็ได้ ก็คือให้ตีนะครับถ้าตีในส่วนของฝั่งรับเนี่ยให้ตีแท่งแดงสุดท้ายเนาะ ก่อนขึ้นเขียว ตีแบบนี้นะครับตีจากเนื้อเทียนลงหาไส้เทียนเนาะถ้าตีในส่วนของ supply นะครับตีแท่งเขียวสุดท้ายก่อนลงแดงก็คือตีแบบนี้ครับ ตึ๊บ แบบนี้ วิธีการเทรดก็แค่เข้าโซนนะครับแล้วเราก็สามารถหาจุด ในการเข้าเทรดได้ประมาณนี้วิธีการตี demand supply น่าจะเข้าใจเนาะ อ่ะฝั่งเขียวคุณผู้ชมก็ตีครับ ตีจากเนื้อนะครับแล้วขึ้นไปหาไส้ด้านบนนะถ้ามีแท่งสีแดงก็ตีไปถึงไส้แท่งสีแดงได้เลยนะครับ โอเคจากนั้นเนี่ยเรามาดูวิธีการคัดโซนว่าไอ้โซนที่เราจะเล่นเนี่ยมันสามารถรับอยู่ไหม วิธีการง่ายๆครับเวลาที่มันมีการปรับตัวย่อลงมานะให้เราเนี่ยเปิดในส่วนของ indicator นะครับอย่าง อาร์ เอส ไอ Divergence ให้เราดูก่อนเลยนะคุณผู้ชม เวลาที่มันลงมาแตะเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราเปิด อาร์ เอส ไอ มาก่อนครับแตะครั้งแรกนะฮะมันจะมีการทิ้งไส้เนาะ เรายังไม่ต้องเข้าเล่นนะครับ เนื่องจากมันยังไม่เกิดสัญญาณการกลับตัวนะ หรือว่าสัญญาณของ bullish เออแอดขออธิบายในส่วนของ divergence ก่อนดีกว่า ในการเกิด divergence เนี่ยแอดขออธิบายเพิ่มเติม คือเวลาเกิด divergence นะครับ มันจะมีสัญญาณที่เกิดก็คือในเรื่องของการ วิ่งนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมกราฟเนี่ยมันมีการปรับตัวย่อลงเนาะ มีการลงมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย ลงมาเรื่อยๆ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่ในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมีการขัดแย้งกับกราฟ กราฟนะครับมีการปรับตัวย่อลงมานะครับทำ low เพิ่มเติม แต่ว่า อาร์ เอส ไอ นะครับมีการทำ low ที่สูงขึ้น แบบนี้จะเรียกสัญญาณของ bullish นะครับหรือว่าสัญญาณของกระทิง หรือว่าสัญญาณของการกลับตัวนั่นเองคุณผู้ชมอ่ะเข้าใจใช่ไหมคือถ้ากราฟมันมีการปรับตัวย่อลงมานะครับแต่ว่าถ้าเราเพิ่ม indicator เข้ามาเนี่ยมันก็จะขึ้นให้อยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ขึ้น เราก็สามารถดูแบบนี้ได้ นะครับคือไส้ของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันจะต้องไม่หลุด low ก่อนหน้านะครับกราฟต้องหลุด low ก่อนหน้า มันต้องสวนทางกันนะ อย่างเช่นการเกิดตลาดหมีนะครับหรือการเกิด bearish การเกิด bearish นะครับเป็นยังไงคุณผู้ชม การเกิด bearish นะครับเวลาเกิด bearish ปุ๊บเนี่ย กราฟนะครับมีการทำ high ที่สูงขึ้น แต่ว่า อาร์ เอส ไอ นะครับมีการทำ high ที่ต่ำลง นี่คือการสวนกันของกราฟนะครับมันต้องเหนือโซน เจ็ดสิบ ด้วยนะ เนี่ยต้องเหนือโซน เจ็ดสิบ ด้วยนะครับดูจากข้างๆเห็นไหมคุณผู้ชมมีตัวเลข เจ็ดสิบ อยู่เพราะเหนือโซนแบบนี้เนี่ยเราจะมองว่าเป็นการขัดแย้งกันนะครับเกิดสัญญาณของ bullish นะครับมองได้ว่าตลาดจะมีการปรับตัวย่อลงนะครับเรียกว่าตลาดหมีอ่ะประมาณนี้หวังว่าจะเข้าใจกัน นะครับไปเดี๋ยวเรามาดูกัน เราสามารถวิเคราะห์นะครับจาก time frame หนึ่งชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงก็ได้ผู้ชมลองไป backtest ดูกับตลาดที่ผู้ชมเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับคู่เงินหรือว่าจะเป็นในส่วนของโลหะ ก็ลองไปทดสอบดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูชุดนี้ ชุดด้านบนนะครับคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะทำการเข้า sell ใช่ไหมอยากจะทำการเข้า sell นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะ sell ได้ไหมนะครับตลาดวิ่งขึ้นไปนะครับถึงราคา สามพันสี่ร้อยสี่สิบ โดยประมาณนะครับ พอมันขึ้นไปแตะเสร็จปุ๊บนะครับเรามาเปิดสัญญาณของ อาร์ เอส ไอ Divergence นะครับเห็นว่าเฮ้ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันขัดแย้งกันนะกราฟมันทำ high ต่อเนื่องแต่ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันทำ high ที่ต่ำลงนะครับหมายความว่าเราเนี่ยสามารถหาจังหวะในการเข้า sell ได้นะครับเราเล่น time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับย่อยไปใน time frame เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม สิบห้า ก็ได้นะครับแต่ว่าจะย่อยไปใน เอ็ม ห้า นะ เปิดกราฟครับเราเห็นแล้วใช่ไหมมันเกิดสัญญาณของ bullish เราย่อยกันไปที่ เอ็ม ห้า อ่ะขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับเราต้องตีในส่วนของ supply ก่อน อ่ะเราเห็นแล้วนะครับว่ามันมีการเกิดสัญญาณของ bearish สิ่งที่เราต้องทำนะครับคือการตีในส่วนของ supply คุณผู้ชม อย่างที่แอดเคยบอกครับว่าวิธีการตี supply หรือว่าแนวต้านเนี่ยง่ายๆครับตีแท่งเขียวสุดท้ายก่อนจะลงแดง ตีชุดนี้ไปก่อนครับ ปึ๊บ จากนั้นเนี่ยเราย่อยกันไปใน time frame อ่ะสมมตินะครับเราไม่เห็นกันฝั่งนี้ใช่ไหมคุณผู้ชม เนี่ยเราไม่เห็นชุดนี้นะครับเราย่อยไปก่อนนะ เอ็ม ห้า ปรับกราฟห้าที ชึบ เรามากันในกราฟห้าทีนะครับเรามาดูโครงสร้างของตลาดที่เกิดขึ้นก่อนคุณผู้ชม โครงสร้างตลาดที่เกิดขึ้นนะครับคือตลาดเนี่ยมันมีการ break high ขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับก็ถ้าเป็นภาษาของ เอ็น เอ็ม ซี จะเรียกว่ามีการ BOS ขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับก็มีการ break high ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพอตรงนี้เนี่ยเสร็จปุ๊บนะครับมันมีการหลุดเนาะ หรือว่าการ เอ่อเปลี่ยนโครงสร้างนะครับหรือว่าการ change of character เสร็จปุ๊บเนี่ย เราสามารถเข้า sell ได้แล้วนะเพราะว่าด้านบนเนี่ยมันเกิดสัญญาณของ bearish นะครับก็คือ สูงสุดตรงนี้ใช่ไหมเกิดสัญญาณของ bearish ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับและมีการหลุดโครงสร้างแบบนี้ เราสามารถคาดการณ์ได้ว่า ถ้ามันมีการดีดตัวกลับขึ้นมานะครับจะเป็นการดีดตัวเพื่อย่อลงต่ออ่ะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทำตามแอดนะ เพิ่มฟิโบนัชชีนะครับ ปึ๊บ แอดขอตั้งค่าเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะฮะ อ่ะตั้งค่าตามแอดแค่นี้ก็ได้คุณผู้ชม มี ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก หนึ่ง แล้วก็ ลบ ศูนย์จุดสองเจ็ด ลบ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับซึ่งแอดก็เคยสอนไปหลายรอบแล้วแหละนะฮะกับฟิโบนี้นะครับตั้งตามแอดนะแล้วก็ sell แบบนี้ครับ ชึบ ตอน sell เรานะครับก็เข้าไปที่แนว ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แล้วเข้าไปที่แนว ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก นะวาง limit ไว้นะครับ จากนั้นเนี่ย เอส แอล นะครับเราก็วางกันไว้ที่เหนือ high เนาะ ปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ ที พี นะครับวางไว้ด้านล่าง แบบนี้ เท่านี้เนี่ยเราก็สามารถ sell ลงไปกำไรประมาณ สองพัน จุดได้แล้ว นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการเทรดนะครับ ก็สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหาโบรกเกอร์ในการเทรดเนี่ยแอดก็ขอแนะนำโบรกเกอร์อย่าง FBS นะครับเนื่องจากเป็นโบรกเกอร์ที่มี spread ถูกมากนะครับ spread อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง เท่านั้นเอง แล้วก็ทางโบรกเกอร์นะครับเขาจะให้ในส่วนของ leverage เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งต่อ สามพัน นะผู้ชมสูงสุดนะครับเราสามารถออกออเดอร์ได้เยอะขึ้นเนาะและก็ในส่วนของโบรกเกอร์นะครับยังมีในเรื่องของการฟรีค่า swap ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยถือออเดอร์แบบข้ามคืนแล้วก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมได้นั่นเองนะฮะ และก็ในส่วนของโบรกเกอร์ FBS นะครับเขาก็จะมีในเรื่องของ เอ ไอ มาให้เราด้วยนะครับจะเป็นในส่วนของ เอ ไอ วิเคราะห์กราฟเนาะ ซึ่งวิธีการใช้ เอ ไอ เนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้งบน พี ซี แล้วก็บนมือถือเลยนะครับวิธีการใช้ก็ง่ายๆครับเพียงแค่เรากดเข้าไปในหน้ากราฟเนี่ยเราก็สามารถกดใช้ในส่วนของเมนู เอ ไอ ได้ ซึ่งการใช้เมนู เอ ไอ เนี่ยเขาจะแนะนำให้เราใช้กันใน Time Frame เอ็ม สิบห้า นะครับแล้วก็ใช้ตัวบ่งชี้หรือว่า Indicator เนี่ยอยู่ประมาณสามตัวเนาะซึ่งเราก็เลือกใช้ได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็กดวิเคราะห์กราฟปุ๊บเนี่ยตัวของโบรกเกอร์เนี่ยก็จะมีการวิเคราะห์ให้เราทันทีนะครับ ประมาณนี้เราก็รอก่อนนะซึ่งเขาก็จะมีการประเมินในเรื่องของความแรงสัญญาณนะครับอ้างอิงข้อมูลในอดีตอ้างอิงข้อมูลแท่งเทียนแล้วก็อ้างอิงตัวบ่งชี้แล้วก็จะมีการอ้างอิงในเรื่องของเทรนอะไรประมาณนี้นะครับพอกดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาบอกเราว่าแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับอันนี้แอดเอ่อวิเคราะห์ใน time frame หนึ่งนาทีนะครับมันก็จะอยู่ประมาณสามร้อยจุดนะครับ เอส แอล อยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย stop loss นะครับ Stop loss เนี่ยอยู่ที่ สองร้อย จุดนะครับ แล้วก็ ที พี อยู่ที่ สามร้อย จุดนะครับ อาร์ อาร์ ถือว่าให้มาค่อนข้างคุ้มนะ ก็ถ้าเรายิ่งวิเคราะห์ใน time frame ใหญ่ขึ้นเนี่ยก็จะมีการวิเคราะห์ที่ดีกว่านี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะจุดเนี่ยมันจะเยอะขึ้นนะครับในการ run trend แล้วก็ เอส แอล ก็จะไกลขึ้นประมาณนี้ แล้วก็จะมีการบอกนะครับว่าแนวโน้มเป็นอย่างไร มี indicator บอกยังไงนะครับ แล้วก็ทำไมถึงมีการเข้าชุดนี้นะครับเขาจะมีอธิบายรายละเอียดให้เราเนาะประมาณนี้เผื่อใครที่แบบเป็นสายขี้เกียจวิเคราะห์กราฟก็สามารถใช้ตัวนี้เนี่ยในการ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็รอมีการดีดตัวกลับขึ้นไปแล้วก็กด sell ลงมานะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน จุดโดยประมาณนะครับ กับชุดนี้เนาะต่อไปครับเราไปดูชุดที่แอดพูดถึงนะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการคัดโซนนะครับว่าเราเล่นได้ไหม อย่างเช่นชุดนี้นะครับ มีการปรับตัวย่อลงมาเนาะเราวางในส่วนของแนว supply ไว้นะครับชื่อเอ่อแนว demand นะครับ เราวางเสร็จปุ๊บ การลงมาแตะครั้งแรกนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเข้าเล่นนะคุณผู้ชมปล่อยไปก่อนเราดูก่อนว่ามันทะลุไหมนะครับ ถ้าลงมาแตะเสร็จปุ๊บมีการดีดตัวขึ้น ให้เราเนี่ยเปิดในส่วนของ อาร์ เอส ไอ นะครับขึ้นมาชึบสิ่งที่เราเห็นนะครับใน time frame หนึ่งชั่วโมงคือ มันยังไม่เกิดสัญญาณของ bearish นะครับ แล้วก็ยังไม่หลุดต่ำกว่าเส้น สามสิบ เนาะหมายความว่าชุดนี้เนี่ยมันยังคงลงต่อได้อีกนะครับ เราก็ปล่อยไปแต่ว่าแอดไม่ได้เช็คนะตอนที่แอดเทรดนะครับแอดเข้าตามฟิโบนัชชีนะครับโดนซะเลย เนื่องจากมีการกวาด liquidity นะมันมีหลากหลายเทคนิคนะครับในการเข้าเทรด ซึ่งใช้เนี่ยก็ตีกันไปบ้าง <laughs> นะจากนั้นเนี่ยมันก็มีการปรับตัวย่อลงต่อนะครับอ่ะต่อมาครับลงมาในส่วนของแนวรับชุดต่อไป ก็จะเป็นชุดนี้เนาะมี order block อยู่ชุดนี้นะครับโอ้แต่ว่าชุดนี้สวยมากเลยน้อง order block แท่งนี้นะครับ รับอยู่เลยรับปุ๊บดิดปึ้งเลยนะครับอ่ะเรามาดูกันว่ามีสัญญาณของ divergence ไหมคุณผู้ชม ชุดนี้ก็ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอย่อ buy ไม่ได้นะ รอแบบที่เราเทรดฟิโบกันแบบนี้ไม่ได้ เห็นไหมก็ลงมานะครับ ถ้าเราใช้ฟิโบเข้าเนี่ยมันก็จะหลุดลงไปนะครับ ต่อไปครับ เราก็รอต่อไปฮะ รอรอรอ ซึ่งชุดนี้เนี่ยมันก็สามารถใช้ในส่วนของ supply เข้าได้นะ แต่ว่าชุดนี้เห็นไหมมันก็จะมี supply ตรงนี้อีก supply ตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้ในส่วนของ อาร์ เอส ไอ เนี่ย cut ได้นะครับ มันเลยทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเข้าแล้วก็รอดจากการโดน เอส แอล ได้ประมาณนี้ แล้วก็ชุดต่อไปนะครับ ชุดนี้ชึบ cut ก่อนฮะว่ามันเกิดสัญญาณของ divergence ไหมปึ๊บ เกิดไหมครับคุณผู้ชม เกิดสัญญาณของ bullish divergence เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปกันใน time frame เอ็ม ห้า เหมือนเดิมครับชึบแท่งที่เกิดสัญญาณของ bullish divergence นะครับ คือแท่งนี้คุณผู้ชมนะครับ low ที่ต่ำที่สุดนะครับก็คือโซนนี้นั่นเอง เกิดสัญญาณของ bullish divergence นะครับ หมายความว่าให้เราเนี่ยทำการกาง Fibonacci นะครับกางขึ้นปุ๊บ รอย่อ buy ที่แนว ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก แต่ว่าจริงๆมันต้องมี ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ห้า แต่ว่านั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แต่ว่าถ้ามีเนี่ยคุณผู้ชมจะได้อีกออเดอร์หนึ่งนะครับ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอะไรฮะ เอส แอล แต่ว่ามันก็จะนานกว่าจะได้เข้านะครับ แต่ว่าเข้าทีนึงมันก็ run ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะ ปึ๊บ แล้วก็ ที พี ของเรานะครับ ไปด้านบนฮะ นี่ครับ ที พี ชึบ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นอีกหนึ่ง ที พี แบบนี้นะครับ นี่ก็คือการคัดโซนนะคุณผู้ชม ว่าเราจะเล่นโซนไหนดีนะครับ โดยการใช้ในส่วนของ อาร์ เอส ไอ Divergence สามารถใช้ร่วมกับการเทรดของเราได้นะครับ สัปดาห์นึงเนี่ยจะได้เทรดแค่ครั้งสองครั้งนะครับ แต่ว่ามันก็ยังเป็นตัวช่วยในการคัดโซนของเราได้ดีมากๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชม โอเค ก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ